วันนี้พวกเราแบกเพื่อนเที่ยวจะพาทุกคนไปที่อุบลราชธานี พาไปดูอุทยานที่มีน้ำตกสุด unseen พาเดินชมงานประเพณีที่มีมากว่าร้อยปี พาไปดูที่ที่พระอาทิตย์ขึ้นที่แรกในประเทศไทย
ถึงละ
ถึงเอ่อผาแต้มแล้วนะคะทุกคน แล้วที่น่าตกใจคือ ขับรถมาถึง นึกว่าจะเป็นลานจอดรถธรรมดา เปล่าจ้า เธอดู พวกเธอดูนี่ค่ะ มันคือลานหินจริงๆ แบบหินจริงๆ แกดู
ตอนนี้พวกเราจะเซตกล้องเตรียมถ่าย
เราอุ้ย
นี่นะเรากำลังจะไปหน้าผา นะทุก ค
Signature Oh my god ไปกันเถอะทุกคน
น อันนี้นะคะพิธีกรกำลังเดินไปสองคนทางขรุขระนิดนึง
นี่ ไม่ใช่หินเขียนสีจากสมัยก่อนนะอันนี้เจ้าหน้าที่ทำเอง อันนี้เจ้าหน้าที่ทำเอง
อันนี้เหรอ เออว่ะ
เห็นจริง ๆ คือเราต้องเดินลงไปนะคะ
ไม่จริงๆ คือพวกเรามาวาดไว้เมื่อกี้
เออ ใช่ ถูกต้อง
เออ
ไม่ได้นัดกันมาเลยดี
แม่นแล้ว ทุลักทุเลสุดๆ ทางมันขรุขระนะ
ๆมาถึงจุด signature ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันแล้วนะ กับป้ายผาแต้ม แล้วถ้าเราเดินไปใกล้ๆ เราจะเห็นแม่น้ำสองสีก็คือฝั่งนั้นเป็นประเทศลาว
อันนี้ก็คือป้าย
บอกพยากรณ์อากาศ
อะไร นี่นะ เรากำลังเดินไปนะทุกคน
นี่แต่ตอนนี้เรามาช่วงที่น้ำมันไหลแรงมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เฮ้ยมุมนี้สวยมาก
ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายมาก เพราะว่ามันเป็นหน้าผาสูงชัน
เคยมีคนตกนักท่องเที่ยวจีนตกลงไปซ้ายแล้วตรงหน้าผาระวังด้วยเด้อสู่ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งลาว
อะไรนะมึง เพิ่งบอกว่ามันสูงบอกให้ไปดูบรรยากาศนะ
ระวังระวังระวังเด้อ ฝั่งลาว
ฝั่งลาว
นี่ก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่ของชาวนาฝั่งประเทศไทย แต่น้ำไหลแรงมากช่วงนี้เพราะมันเป็นช่วงหน้าฝน
น้ำกำลัง
แต่ก็ยังเห็นเศษหินอยู่นะ ที่แบบอยู่กลาง มันจะเป็นโขดหิน
ริมแม่น้ำโขง
โขดหิน
ใหญ่ๆ ใช่ นี่เราจะบอกป้ายที่คนต้องมาถ่ายรูปคือตรงนี้ ผาแต้ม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 
ทำไมถึงต้องเรียกว่าผาแต้ม เพราะสถานที่แห่งนี้มีรอยจารึกภาพเขียนสีที่เก่าแก่นานกว่า สามถึงสี่พัน ปี นับว่าเป็นภาพเขียนสีของคนโบราณที่มีความอลังการที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก ภาพที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ช้าง วัว หมา ปลาบึก และเต่า
ตอนนี้เราก็จะพาไปชมภาพเขียนสีนะคะ ทางเดินลงก็อาจจะยากลำบากหน่อย ไม่ควรใส่รองเท้าส้นสูงมาด้วยจ้า แต่ตอนนี้เพื่อนเราก็จะตามมาแล้วนะ
นี่แต่ว่าเพื่อนเราใส่แตะมานะคะ คนนี้ไม่เหมาะกับ
ใครที่ทนได้ก็ใส่แบบนี้มานะคะแต่
ใครที่จะมารักษาสุขภาพค่ะ
อ่ารักษาสุขภาพ
รักษาสุขภาพ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศทางเดินลงนะคะ
ตอนนี้เราเจออะไรบางอย่าง อะไรนะ
หนอนแมงบง What is that หนอนแมงบง
แมงบ้ง
เฮ้ยมันกระโดด
เด้งๆ เอ้
ระวังเด้อพวกเขา
ย หนึ่งเขาอะ ลงไหวแต่ขึ้นยังไงก่อน
หน้า
ลงได้ใครไหวขึ้นก่อนเลยโอเค
ป้ายบอกชื่อต้นไม้ เวลาเราเดินไปมันก็จะมีป้ายที่ให้ความรู้เราในระหว่างทางนะ
แต่ระหว่างทางก็วิบากอยู่นะ
แต่ทางลงตรงนั้นมันก็จะลำบากนิดนึง แต่ว่าพอเราผ่านตรงนี้มาได้ก็จะเดินได้ จะมีสายด่วน ถ้าใครขึ้นไม่ไหวก็โทรหาเจ้าหน้าที่
โทรเดี๋ยวนี้ได้ไหมโทรเลยมารับเดี๋ยวนี้คนช่วยด้วย
ไม่ได้ ระวังนะคะ ห้ามนำไม้มาค้ำหินเด้อสูรอยต่อของมวลหินภูพานและมวลหินสาบัว นี่นี่นี่รอยต่อมวลหินภูพานนี่คือรอยต่อมวลหินภูพานอ่าจะเป็นแบบนี้เลย
เราเดินมันต้องไปหกกิโลเมตร
ระวังหินหล่นเออ
มาถึงภาพกลุ่มแรกแล้ว
อ๋อ
เออ จะมีภาพตัวอย่างอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
แต่ว่าป้าเขาเขียนภาษาไทยมันกูไม่รู้
เออ มึงหาดิ ฐานเปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐานครับ เปลี่ยนฐาน
ไป
โต let's go
ระวังหินหล่นด้วย
ใช่ ระวังหินหล่นนะคะ อันนี้คนตามหลังนะคะ มันเป็นไฮไลท์ปะ
ใช่ มันเป็นไฮไลท์ มันมีชื่อต้นบอกอยู่
ชื่อต้นเอียงนะ
นี่ด้านหน้าจะพาไปดู มะค่าแต้
มะค่าแต้
เออ แต้มะค่าหนามมะค่าหยุม
มันเป็นภาษาพื้นเมืองใช่ไหม
พื้นเมือง เออ
มะค่าแต้
ใช่แล้วมะค่าแต้
โอ้โห มีคนเดินตัดหน้า <laughs> มีคนโดนตัดหน้าครับ
ใครวะ โอ้โห แต่รองเท้ามิดกันลื่นดีว่ะ มันลื่นวะ
<laughs> ถ้ามึงถ้ามึงพูดเสร็จแล้วมันลื่นนะ เออ กูไปตัดขึ้นไฮไลท์เลย
ตายนี่
อันนี้ อันนี้
นี่นี่
อันนี้
เราก็อยู่กับภาพเขียนกลุ่มที่สองแล้วนะคะ เพื่อนเราก็มาถึงแล้ว เราจะพาไปชมตัวอย่างภาพก่อน
เพื่อนไหวไหมคะ
เพื่อนไหวหรือเปล่า
ไหวค่ะ
นี่ก็จะเป็นภาพเขียนกลุ่มที่สองนี่เป็นภาพตัวอย่าง
แต่ภาพใหญ่มากเลยนะ
แบบ
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้
แต่ว่าสีมันอาจจะจางหน่อยอย่างที่ว่าแหละมันหลายผ่านมาหลายปีแล้ว บรรยากาศ แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยนะทางเดินตรงนี้มันอาจจะเปียกแล้วก็อาจจะทำให้เราลื่นได้ แต่ว่าอีกจะไปเราจะไปกันต่อ
แล้วถาม อุ้ยมันเหมือนจระเข้
มีปะมีช้างด้วย ช้างประบึก
Two thousand years later.
นี่ก็เพื่อนก็ขึ้นมาถึงได้ครึ่งทาง ครึ่งทางไหมก็ไม่รู้ แต่ดูสภาพ
นี่คือกล้องนะคะ สิ่งนี้คือกล้องที่ไหวอยู่คนเดียว
อุ้ยสภาพโคตรเรียวโอ้โห my god โอ้ my
ที่เหลือแบบ ตอนนี้เราภารกิจล้มเหลวค่ะ เราไม่ถึงลานจอดรถข้างบนที่เราจอดนะคะ แต่ว่าเราได้คุณลุงใจดีไปส่งค่ะ
แต่อีกหนึ่งกลุ่มเราก็
คุณลุงไปมาแล้ว แต่ว่าคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวกลับขึ้นไปส่งค่ะ
เออ
มันเหลืออีกตั้ง หนึ่งจุดสี่ กิโลทุกคนมันไม่ไหว
เราถึงแค่ผาหมอน
ถึงแล้ว มันเขามีเขามีรถ ambulance
แต่เราอ่ะ ไม่ต้องเรียกรถ ambulance เราเรียกลุงก่อนเลย พี่คะกูพอแล้วพูดเหนื่อย คุณลุงนะ
ขอบคุณลุงกันนะคุณลุงแล้วเราคิดอะไร
อุ้ยแกจ่อสนิทยัง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่รอแล้ว
ลุง
อย่างที่รู้กันนะคะว่าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนั้นเป็นแหล่งรวมธรรมชาติสุด unseen และมีน้ำตกสวยๆหลายที่เลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีน้ำตกสร้อยสวรรค์นั่นเองค่ะ น้ำตกสร้อยสวรรค์เกิดจากลำห้วยสร้อยและลำแซไผ่ไหลลงมาบรรจบกันทั้งสองด้าน ทำให้มีลักษณะคล้ายสร้อยคอก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง จึงเป็นที่มาของชื่อน้ำตกสร้อยสวรรค์นั่นเองค่ะ
ภาพหน้าโอ้โห สุดยอด
มากเลยค่ะตาล
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกสร้อยสวรรค์แล้วคือแบบบูทบูท
บูดบูด
อยู่นานละบูทบูทคือเย็นมาก จากที่ปวดขามาคือเย็นมาก
ถ่ายติดน้ำไหม ไปติดน้ำกระจายไหม แมว ไม่ดิ่งไหม
มัน เพื่อนปัญญาอ่อนมากดิ
เออปัญญาอ่อนเอาไปเก็บแล้ว
ปัญญาอ่อนเอาไปเก็บ
เป็นไงเย็นเป้า
เย็นมากจากที่ปวดปวดเท้าคือตอนนี้แบบหายปวดเท้าเลยอะคือแบบสบายมาก
โอ้ย
มันลื่นไหม
ไม่ค่อยลื่น
มึงเอาดีๆนะ เอาดีๆนะมันเอาไปแช่อ๋อไอ้เหี้ยกูโง่ใช่ไหม
พี่ชาเป็นไงบ้างตอนนี้
สบายชิวๆน้ำตก
ชิวๆที่
แต่กูอะตกแล้ว ใจกูอะตกไปอยู่ตะตุ่มแล้ว โอ้ my god กูไปวิ่งอยู่ฟิตเนสยังไม่ขนาดนี้ นี่กูจะเอาให้ดูเลยเด้อกูหนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสองเก้า
คลิปนี้จะมีบันไดอีกไหม
บอกูบ่เอาแล้วเด้อสู เมื่อย เราจะตายกันแล้วโดยเฉพาะคนเสื้อเหลือง
เกิดอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น
บันไดสี่ร้อยขั้นทำพิษกู
อันนี้สี่ร้อยขั้นเหรอ
ตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นตายแน่นอน จะหลุดพ้นเมื่อไหร่
เป็นตาลิโตนเด
ทำให้อยู่ตรงนี้
เนื่องจากวันที่พวกเรามามันตรงกับวันประเพณีแห่เทียนพรรษาพอดี ปีนี้มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ทั้งการแสดงแสงสี ขบวนแห่เทียน เดี๋ยวพวกเราแบกเพื่อนเที่ยวจะพาทุกคนชมบรรยากาศในงานกันนะคะ
และนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ รอบๆตัวเรา
สวัสดีครับ พวกของยามเมวลินครับ จากตานะครับ
วันนี้พวกเราแบกเพื่อนเที่ยวรู้สึกมีความสุขและสนุกมากๆที่ได้มาจังหวัดอุบลราชธานี ได้ฮีลใจกับธรรมชาติและได้ดูขบวนแห่เทียน บรรยากาศในงานสนุกมากๆ หวังว่าทุกคนที่ได้ดูจะรู้สึกดีไปกับพวกเราด้วย สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้า สวีดัสสวัสดีค่ะ